กราบสบายดีพ่อแม่เบิร์ดสุขุสุคนเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าเนาะยืนอยู่ที่โอ้ยนั่งอยู่ที่ <laughs> ต้นบักนาวเนาะจับต้นบักนาวดกดกพี่น้องป้องป่ายเป็นตัดสะอ่อนเนาะ เบิ่งที่หันโอดอุกลุกอักลาประสัน <laughs> เนาะมื้อนี้ถ้าสิกินบักนาวเนาะก๋วยแจ่วมาเฮ็ดแบบง่ายๆนี่กี่ข้าน <laughs> พี่น้องป้องป่ายอย่าฝากเด้อ แซ่บพี่น้อง อ่ะสุ่มกล่องไม้เพิ่นเบิง พี่พี่เนี่ยเออ ปาดมะนาวแบบสดๆเนาะพี่น้อง ปาดข้ากกกินแบบสดๆเนาะ กินแบบสดๆเอาออกเลยพี่น้องปอกปาด เอาแบบน้ำลายแตกยั่วๆพี่น้องยั่วๆยั่วๆมักอะเตะของสมนี่อยู่ไสกับไปนำหาเบิดพี่น้อง อืม อืม จังสิแหละพี่น้องเขาเอิ้นเราสมได้ใจ แซ่บคักพี่น้อง สมได้ใจพี่น้อง อืมถือให้เนี่ยพี่น้อง เอาอีกมา หยิบมาเลยครับพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ สดสดใหม่ๆได้พี่น้อง กินแบบนี้คักอีดีมากินในสวนโลด อืม แบบว่า มันสมแบบแต่ใจนะ อืม แซ่บแซ่บ แซ่บอีดีพี่น้อง บ่ได้ตัวพี่น้องเด้อแซ่บ น้ำลายแตกว่าซั่น มักนาวอีหยังกรอบกรอบ น้ำลายหลาย อืม อืม ถ้าอยู่เป็นเดือนนี่กกมักนาวเบิดแน่นอน เบิ่งผลมักนาวพี่น้อง หลายกระเดียกกระดอพี่น้อง หลายโพดหลายโพด อืม แซ่บแซ่บ มักนาวยังบ่มีในอันนี้มันบ่ทันได้ใหญ่เด้พี่น้อง หามันใหญ่ยังสิแซ่บ อืม อืมคักคักคัก เอาอีกก้อนพี่น้อง เกลือ เอาอีกก้อน <laughs> เบิดตัวมึงนี่มันแสบดิ มึงบ่ชอบ
จะสองสวนเข้ามาเด้อมึงไว้ไว้เนี่ย
เจ้าของสวนคาสิมาจะบอก
เออ
อย่าปากตัวจะในคาสิ อืมโอ้ย เป็นยังดอก
ไว้ไว้แน่สิสิบโมงแล้วเจ้าของสวนก็สิมา
คุยพี่น้องคุยคุยคุยพี่น้องไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปอืม
แต่สิ แม่ตาสี
สีผมบ่ทันได้มากหรอก
ผ่ามันสิ
อืมอืม
เก็บมากินเพื่อนนำแน่
เห็นบ่
ปากที่อยากจะทมไม่ได้
จะปากตีมก็ดิ ปีเสกถุงเมื่อละ ลายลายพี่น้องปไปคอยจองมากคอยจองมากก็สิ พี่น้องพี่น้องเอาไป มีแต่หน้าพี่น้องป้องไป ยับก็มาตีจนในละมาแล้วหิน หายมันสิบ่เหลือ เมืองที่อยู่หลุมหันเมืองให้เขาเบิงอยู่
โอ้ยอุกอักหลักจุ
นี่นะนี่นะ สมะอุกลุก ทัศตะอ่อนพี่น้อง
เสียงรถ แล้วมาแล้วจ้ะ
ละมาแล้วมาแล้ว
หมูลงหมูลง
แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง เห็นอีก เสียดายเนาะเจียวเบิดก่อน โว้ย เจียวเบิดก่อนพี่น้อง อืม เป็นตาเสบอีทีนะพี่น้องต้อง อืม อืม ไปที่ไปที่เมื่อเมื่อ ไปที่เมื่อเจ้าของ
แล้วมาแล้วแม่ตาสีมาแล้วไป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 
ไปที่ พอได้